สวัสดีครับ ผมวิชัยปุญญยันหัวหน้าวง Pink Panther นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาสนุกกัน ในงานคอนเสิร์ต Pink Panther Charity 2525 นะครับครับเป็น ปรากฏการณ์พิเศษสำหรับวง Pink Panther ในชีวิตนี้นะครับ ก็คือเราได้มีโอกาสเล่นกับวงรุ่นรุ่นหลานๆเลยนะครับ คือ GMMTV กับ BNK48 ครับ ครับงานนี้เราจัดขึ้นเพื่อสมาคมกีฬา Special Olympic แห่งประเทศไทยครับ เรามีเซอร์ไพรส์นะครับ คอนเสิร์ตคราวนี้ท่านจะได้ฟังเพลงรักเธอนั้นเพื่อเธอของผมเนี่ยแต่จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ที่เราเรียบเรียงเสียงประสานขึ้นมาใหม่ และก็ชวนน้องๆวัยรุ่นหล่อๆ มาร้องให้ฟังพร้อมๆกับผมด้วยครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่สดที่สุดเลยครับ ทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ฟังเพลินๆนะฮะก็ ในสไตล์ของ Pink Panther ด้วย ในสไตล์ของ น้องๆรุ่นใหม่ ๆ นี่ซึ่งวง Pink Panther นี่ก็ได้มีโอกาสเล่นให้น้องน้องได้สนุกกันครับแล้วผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตนี้ได้บุญด้วยนะครับ ที่สมาคมศิษย์เก่านักเรียนอเมริกา ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับที่ 29 และวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ครับ มาพบกันนะครับ ทุกที่นั่งเรามีของที่ระลึกมอบให้กับท่าน ของดีๆอย่างนี้นะครับ รีบจองบัตรแล้วพบกันครับ
ถึงจะแสนนานนานนับแรมปี แต่ฉันนี้เฝ้าคอย